สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้มึงบ่กินข้าวกินน้ำได้บานพ่อน้องบี มามา เลิกงานมาต้องมึงข้าวก่อน ใจเราอยู่ตะเข็บชายแดนแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ ส่งใจไปให้ ผู้อยู่แนวหน้าแนวหลังทุกคนพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำซะก่อน คุณเออ
เอาสอนมาอีกแล้ว
<laughs> นี่เด้พี่เอาลงมาเลย
เอามันตักเข้านี่
บ่ น้องบีได้ ต้มจับฉ่าย กับผัด อีหยังผัดหมูปลา ต้มจับฉ่าย
ตักเอาเองนะ
เออ
มามามา
กินก๊อกหนึ่งเลยเด้เหลือก๊อกสองเด้นี่
พอยุติ มากินข้าวพอแล้ว
<laughs> มาแม่คำสั่งออกแล้วนี่ เอ
เมียนเด้
อ จ้อยไปกินบ่
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ก็ไปเก็บเห็ดมาพ่อก็ไปเฮ็ดงาน
สู่โลกกันต่อไป
เอาน้องไปใส่เปิดพุ่นน้องมันเปิดพัดลมอยู่พุ่น
เป็นกำลังใจให้นะคะ
กำลังใจให้พี่น้องที่
ทางชายแดน
อพยพนำแล้วก็ให้พี่ๆทหาร แนวหน้าทุกค้น
สูๆ
ผู้ปกป้องแผ่นดินประเทศชาติเฮา
มีแต่คนให้กำลังใจ
แม่นแล้วก็ขอบคุณหน่วยแทน ทุกคน
ที่เขาไปซอยเหลือ
ที่หน่วยงานที่เพิ่นเข้าไปซอยเนาะพี่น้องเฮาก็ขอบพระคุณทุกผู้ทุกคน
ว่า
คนไทยบ่ปล่อยมือกัน
บ่ถิ่มกัน
คนไทยบ่ถิ่มกัน
ไปกินข้าวไหมฮะติดตะข้าวอยู่นี่ละ ขอกินน้ำไหม
<laughs> กินนั่นไว้ตากิน บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศ มะละกอหน่วยใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย ขี้ขโมยมาทางไหนวะ ขี้ขโมยมาแต่ไสวะ ได้หยังมาปลูกบ่ ต้นกล้วยเป็ด ป้าดน้องบีอ่อนซ้อนด้วยบักฮุง ต้นซ้อนแห้ง พูดน่ะกินบ่หวาดบ่ไหวตอนนั้นมันบ่มีฮอดบ่ได้อันนั้นเนาะแม่เนาะ ติ พอแล้วกินบ่เป็นน้ำบี <laughs> แซ่บมันเป็นผัก ผักเปื่อยๆผักต้ม
หวาน
อืม
เร็วๆนะ
เดี๋ยวเร็วแม่แค้น
พ่อให้หนูคนที่อยู่ในบ้าน
บ่เตรียมพร้อม
เออด่าเลยด่าเลย
แล้วก็จะของแข็งมาเตรียมพร้อมไหม
เออ ด่าด่า ด่าเลย
ใส่ลูกใส่หลาน
เออ เอาด่า ไม่อยู่นี่ก็กำลังต่อสู้รบ แก้วแก้ว
แก้ว
แก้ว
เร็วเร็วเร็วแค้นแค้น
แก้ว
บ่กินแก้วไหม มา
แม่
<laughs>
งาม
ค่ากล่องค่ากล่องยี่ซื้อพ่อ
หลังกล่อง
โอ้ยตายพอดีอะกูแค้นเข่าห่างเลย
ค่ากล่องยี่ซื้อ
อืม
เออ
ต้องเตรียมพร้อมเจ้าของเรื่องครับ
อืม ผู้ใด
แม่อาม่าเห็นพี่อ่านเปิดพัดลมมาเนี่ย
เออ เปิดพัดลมไว้อยู่แม่นบ่
แม่
อยู่อันพุ่นพันแม่นอีหนู
เป็นหยัง
หนูน้ำแค้นมันบ่
ดีตัวเราไปอยู่
แค้นมันบ่หันอีแหม่มก็จักขวดน้ำ ก็เป็นไอ้ไส้
กินข้าวต้องมีอั่นน้ำตั้งข้างตัวบีคือกันเด้คันบ่กินน้ำค้ำข้าวค้ำกินบ่อิ่ม คนเมืองข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
กูสิล่มเอียนไส้มันหัวขวนกู
หมักลำไย ซื้อหมักลำไยมา2 โลเอามาให้พ่อปุ่มหนึ่งเอาไว้เฮียนปุ่มหนึ่งแต่ว่าไม่กินอยู่หน้าสิหมดปุ่มแล้ว <laughs> แต่ว่าเอามาคนละปุ่ม
มิตรวามาให้พ่อมันสิเบิดละ
<laughs> ลืมแบ่งออกมาอีกบ่อยากมันกินหลายเด็กน้อยย้านคันคอ
หอนได้ไหมไม่ค่อยกินนะ
เอื้อยน่ะกินได้แค่บ่กี่หน่วยหน่อไม้
อืม
มันคันคอ หึ อิหยัง
พี่มากินร้านหน่อย
โอ้ยจรวด
หยังข้าว
ตรวจทั้งเลยเอาที่ให้เตรียมเองกิน
อืม
ใครกินเยี่ยม
แปดล่ำเนาะ
อืม
เก้า
แปด
บอก
บ้านน้องบีก็กดเบิ่งเทิงเบิ่งเทิงไลฟ์สดเทิงอันนี้
มันตายเลย ขาดนายหลวงเขาสั่งการล่ะ
ไปกี่ไปเจียม
มันตายเลยพวกเขมรเนี่ย อีหยังนี่
เต้าหู้
เต้าหู้
อีบีกินแตะผักเนาะ
เออก็ข่อยบ่ได้บ่ค่อยมักหมูเด้ ซื้อหมูมาสู่เที่ยวก็คันบ่พอใหญ่กินก็เด็กน้อยเด้ บีบ่มักมันนั่นเลี่ยนอันนั้นเต้าหู้ตัวนั้นสี่เหลี่ยม
พี่มองหนังพอลงเห็นไหมเนี่ย
เป็นสี่เหลี่ยม เต้าหู้
ห้องพ่อกับพ่อนั่ง
น้องบีมักมันเป็นต้มผักปกติคันมีโครงไก่ก็สิมาต้ม
ฟองมากินมาพี่
กินแล้ว
เขากินแล้ว
เขากินแล้ว
กินตาก็กินแล้ว
นั่งกับคุณเทินล่ะ อาบน้ำมองจะขาว
กินแต่เลิกงานมา
ต่างห้อง
ป๊าด หมดต้นหมดโคตรแล้วบ่เนี่ย
แล้ว
ผู้ใดเรามาให้
ให้บอกเราอย่าฟันให้กูจะสั้นนะ
ที่ตำแก้วตากแห้ง
ไผ
ยายนี่
<laughs> โอ
ตากแห้งด้วยเกลือ้
ยคือบ่บอกแล้วเอาให้หมดต้นโลด
ตำ
แล้วบอกให้ไปฟันเอาอยู่มีหน้าใจมึงมาฟันเอาไปตากแหงไว้เหรอ
เอามาให้หมดต้นโลดนะเที่ยวหน้า
เขาบอกให้ไปเอาอยู่
ของเรามีต้นมันเนาะ
เออมีสองต้นอยู่หน้าบ้าน
ตะกี้ ข้างเฮียนเฮามีบัดนี้มันมดแดงเจาะมันบ่มี มันตายมันเหี่ยวตายลงเองในมดแดงเจาะ
ตาเป็นมาฟันเอาเลยได้นวลท่าน
ยายล่มบ่
เออมีแนวใส่มาฟันเอาเลยท่าน อันนี้มันนั่น เดมาทางหัวทางแล้วเลยฟันออก
มันแม่ก็เลยแบกมาหน้า
ว่าสิว่าผักหยังฮึใบบักกูด
ใบบักกีฮูด
ใบบักกรูดบักกรูด
หน่วยมันก็มีเด้ก็เก็บให้
หน่วยมันเอาไปเผาไฟสาผม
เลยเอาให้ ลูกไอ้อิ๋วไปเถอะเลย
ไปเผาไฟสาผม
อ้วนไปเถอะ ไหน
ตอนนี้น่าจะ
เขาบอกว่า
6 โมงแล้ว
ตากเปียกมันออก
เผาเอาเปียก
ไปตากแดดแล้วบอก
เอาเฮ็ดอิหยังมัน
ไปจะตำ
เปียกมันน่ะ
ใส่อัน แก้วใส่อันนี้ไหม
อ๋อ
เอาละมันจังหวานเฮ็ดพริกแกง
เออแม่นบิเห็นเขาเจ้าถ่ายลงก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะแต่ว่าทางเราแฮ่งบ่เคยเฮ็ด
ว่าจะใส่พริกแกงโอ้จะไม่ทำ เล่มผักเล่มแกงละเสียงหวัก
เสียงขวดถ้วยตาแซ่บแท้ เออ เฮ้ย ไทบ้านใดนั่น ไทบ้านใดวะ อันนี้คือเหี่ยวลง เหี่ยวลง กินข้าว กับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำนะเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา รอติดตามคลิปต่อไป น้องบีกสิมา พาเมืองบรรยากาศเรื่อยๆเก่างอกๆแล้ว นู่นไปแล้ว นายพัน คือมาอีกแล้วตกแห้งๆแน่นะบัดนี้คันให้ตก บางเว้นนี่ผันมาอันห้ำเฮา แล่นเก็บผ้ากับพ้องกัน
ที่น้ำย่างข้างเสียตัว8 นิ้วลิ้นแล้ว
บีบ่เก็บเลย บีปล่อยให้มันตก จนไปหับอันเล็กน้อย
ไหลลงไปห้าง
บีแห้งเก็บ เอามันคักๆกันน่ะตกให้มันเปียกโลดหั่นดอก
เบิดแล้ว มันมีดอกฝนเปิ้น
ไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้รอติดตามคลิปต่อไปมื้อนี้สวัสดีจ้า